ครับ ถ้าจำกันได้นะฮะเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับผมทำประเด็นผู้เสียหายคนนี้แหละฮะที่นั่งในรายการนำรถยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุอะไปจอดไว้ที่สน.ดอนเมืองจำได้ไหม
อืม จำได้
ใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆหลังจากนั้นน่ะมีภาพรถยกลากรถเข้าไปเลยอะ
ใช่ค่ะ
พอลากไปเสร็จปุ๊บแล้วก็มีขึ้นสไลด์แล้วก็ไปต่อเลย
เออ
แล้ววันนั้นผมมีการโฟนอินนะฮะกับท่านผู้กำกับเนี่ยเห็นไหมที่เขาลากไปเลยอะ
อืม ลากไปแล้ว
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นสน.ลากไปเก็บไว้ที่อื่นหรือเปล่าปรากฏไม่ใช่เป็นใครก็ไม่รู้มาลากไปก็มีการเรียนสายท่านผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองนะครับท่านพันตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์ท่านก็บอกพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับทั้งหมดสี่คนแล้วนะครับ
ไม่ใช่เลย ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สามารถตามจับคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุได้แล้วนะฮะซึ่งเป็นคนขับรถยกที่มารถยกของผู้ที่มายกรถของผู้เสียหายออกไปจากที่จอด
ค่ะ
สองรายครับ
อืม
คนหนึ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชื่อว่านายไกรทองส่วนอีกคนหนึ่งนะครับไอ้นี่จับจับกุมได้นายไกรทองจับกุมได้ที่อุบลราชธานีเลยนะ
ใช่ค่ะ
เมื่อช่วงค่ำวานนี้
อืม
ส่วนอีกรายหนึ่งชื่อนายพานุพงศ์อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นคนขับรถสไลด์ที่มารับช่วงต่อคือไอ้รถยกสีแดงเนี่ยคือคันแรกไปแล้วก็จะมีคันหนึ่งเป็นรถสไลด์มารับช่วงต่อไปยกไปส่งที่ไหนรู้ไหมไปส่งอู่ในซอยรามอินทรา
อืม ค่ะ อืม นี่ไง
ซึ่งเขาเข้ามามอบตัวที่สน.ดอนเมืองเมื่อช่วงบ่ายวานนี้เช่นกันนะฮะ
อืม อืม
ตอนนี้ยังเหลือผู้ร่วมขบวนการอีกสองคนคือนายอนุรักษ์
ค่ะ
นะอายุ ห้าสิบแปด ปีเป็นผู้จ้างวานและนายทวีลาภอายุ
อืม
ยี่สิบแปด ปีนะที่มีหน้าที่มากับนายไกรทองมายกรถออกไปจากสน.ดอนเมือง
นี่
ตรงนั้นเลยบริเวณนั้นเลย
ค่ะ
นะฮะมีการยอมรับด้วยใช่ไหมคุณปุ้ม
อืม ใช่ค่ะ คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยคือเขายอมรับว่าร่วมกับนายทวีลาภนะ อีกคนหนึ่งไกรทองนะคะ ร่วมกับนายทวีลาภมายกรถผู้เสียหายไปจริง ซึ่งวันเกิดเหตุเนี่ยนายอนุรักษ์ว่าจ้างบอกว่าให้มายกรถคันนี้ที่จอดอยู่บริเวณสามแยกสอนอนดอนเมือง แล้วให้ไปส่งที่อู่ที่รามอินทราให้ค่ายก
ฮะ
สองพัน บาท
ครับ
จากนั้นค่ะเขาก็ขับรถออกมาจากบ้านนะ ที่อำเภอผักไห่อยุธยา พอมาถึงเขากับนายทวีลาภเขาบอกว่าเดินหารถนะ ไม่รู้ว่าจอดตรงไหน เขาบอกว่าตัวตอนนั้นน่ะ ตัวเองเนี่ยเอาสติกเกอร์รับซื้อซากรถเนี่ยติดไปแปะที่รถที่จอดพังอยู่ด้วยนะ
อ่า
คือเผื่อว่าเจ้าของมาเห็นจะได้ติดต่อมาขายตัวเขา
อ่า
ทีนี้พอเจอรถแล้วเนี่ยก็ยกรถออกมา แต่ว่าล้อมันติดไปไม่ได้ ก็เลยโทรบอกนายอนุรักษ์เขาก็เลยหารถสไลด์มายกต่อไปให้
อ๋อ
เออเขาบอกว่ามันเป็นแบบนี้นะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขารู้จักกับนายอนุรักษ์เนี่ยในกลุ่มซื้อขายอะไรใน
อ่า
Facebook ค่ะ เคยมาซื้ออะไรที่อู่แล้ว แล้วเขายืนยันเขาไม่มีส่วนรู้เห็นในการที่เอารถมาชำแหละแค่มารับจ้างยกเท่านั้น เข้าใจว่าเขามีการคุยกับเจ้าของแล้ว ไม่ได้คิดจะหลบหนี แต่ที่ไปอยู่ที่อุบลราชธานี เพราะว่าต้องนำรถจักรยานยนต์ไปให้ญาติ จนกระทั่งตำรวจเนี่ยตามมาจับกุมตัวที่บ้านไปฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ที่เอาไปไว้ที่ที่หลักหกเนี่ยเพราะ
ล้อมันตายครับ
ล้อล้อรถ
ใช่ครับ
ฟอร์จูเนอร์เหรอ
ใช่ครับ
มันยกไปไม่ได้นะ
ใช่ครับ
คนที่บอกให้เรายกไปชื่อชื่ออะไรนะ อนุรักษ์ อนุรักษ์ใช่ไหมเป็นคนโทรมาบอกให้เรายกไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาบอกให้ยกไปไหน
รามอินทราครับ
บอกจุดหรือยัง
ยังครับบอกแค่รามอินทรา
พอเรายกไม่ได้เราบอกเขาว่าไงต่อ
บอกว่าพี่ล้อมันตายนะไปไม่ได้เขาบอกว่าให้ไปหาที่จอดแล้วก็ เดี๋ยวเขาให้รถสไลด์มาเอา
อ่ะอย่างไรก็ตามครับจากการตรวจสอบประวัตินะครับนายอนุรักษ์เนี่ยมีหมายจับในคดีลักทรัพย์รถยนต์ของกลางติดตัวอยู่หนึ่งหมาย
อืม
ส่วนนายไกรทองและนายทวีลาภเป็นผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์ในเคหสถานสถานที่ราชการของสภ.บางบานนะฮะ
ค่ะ อืม
โดยนายไกรทองเนี่ยถูกจับพร้อมกับรถรถยกนี่แหละคันที่มาก่อเหตุรถยกฟอร์จูเนอร์ของผู้เสียหายของเราในพื้นที่สน.ดอนเมืองนะครับและตอนนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวส่วนนายทวีลาภอยู่ระหว่างหลบหนีนะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามตัวทั้งสองคนที่เหลือมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อืม ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณ
อืม
ขอขอบพระคุณผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองนะครับท่านพันตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์และขอบคุณเจ้าหน้าที่สืบทุกท่านสน.ดอนเมืองดำเนินการตั้งแต่วันที่เก้าพอมาออกรายการท่านโฟนอินเข้ามาปุ๊บ
ใช่
วันนี้เท่าไหร่วันนี้วันที่สิบสี่
สิบสี่
ปั๊บจับได้
อืม
ส่วนที่เหลือโดนจับแน่นอน
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการ ค่าเสียหาย
อืม
อันนี้เดี๋ยวว่าไปตามกระบวนการหลังจากนี้ต่อไปที่สำคัญจับคนร้ายได้แล้ว
ค่ะ เนี่ย เนี่ย
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณอืม
ท่านผู้กำกับแล้วก็ตำรวจสน.ดอนเมืองด้วย
ค่ะ
ที่สามารถจับได้ถือว่าจบ คดีนี้แต่หลังจากนี้เดี๋ยวว่ากันต่อไปตามกระบวนการกฎหมายแล้วนะครับถกไม่เทครับคุณผู้ชมครับอ่ะส่วนประเด็นถกไม่เถียงวัน
ค่ะ อืม ค่ะ